ล่องเรือเจ้าพระยาดินเนอร์ฟีลใหม่ Riverside Carnival Cruise เรือบุฟเฟ่ที่มาในธีมคาร์นิวัล สีสันสดใส จัดเต็มกับโชว์การแสดงจากโฮสสุดเท่ Lady Boy และแดนเซอร์ ที่รวมทุกความบันเทิงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เรามาขึ้นเรือกันที่ท่าเรือส่วนตัวของโรงแรม Riverside Bangkok ใกล้สะพานกรุงธน หรือสะพานซังฮี้ มีที่จอดรถของโรงแรมทั้งหมด สอง ลานจอดรถ ถ้าที่จอดรถเต็ม สามารถเข้าไปจอดด้านในวัดภคินีนาถวรวิหารได้เลยค่ะ หลังจากลงทะเบียนรับตั๋วเรือติดสติกเกอร์กันเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมไปล่องเรือกันค่ะ เรือลำนี้เป็นเรือสองชั้น ดาดฟ้าเปิดโล่ง มองเห็นวิวสวยแบบเต็มเต็มตา มีกราบเรือให้เดินถ่ายรูปได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา รวมถึงหัวเรือก็สามารถเดินไปถ่ายรูปเล่นกันได้ ขึ้นเรือมาเราจะได้เห็นวิวสะพานพระรามแปดสวยๆกันก่อนเลย ไฮไลท์ของเรือ Riverside Carnival Cruise คือตรงชั้นดาดฟ้าจะมีเวทีอยู่ตรงกลางเรือ และจะมีการแสดงโชว์จากโฮสสุดเท่ ladyboy สวยๆ รวมถึงแดนเซอร์น่ารักน่ารักที่จะมาพร้อมโชว์แบบจัดเต็ม ส่วนเวทีด้านหน้าเรือจะมีดนตรีสดจากนักร้องที่บอกเลยว่าเพราะสุดๆค่ะ ในส่วนของบุฟเฟ่อาหารจะอยู่ทางด้านท้ายเรือ จัดเต็มทั้งบุฟเฟ่นานาชาติ ซีฟู้ด กุ้งเผา หอยแมลงภู่เผา แซลมอน ซาชิมิ ซูชิ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ขนมครก สาคู และข้าวเกรียบปากหม้อ ที่ทำแบบสดๆบนเรือ ล่องเรือชิลๆ ชมการแสดง ฟังดนตรีสดแบบเพลินๆ เต็มอิ่ม สอง ชั่วโมง เรือจะล่องผ่านแลนด์มาร์คสวยๆ ของกรุงเทพ ทั้งสะพานพระรามแปด วัดอรุณ ไอคอนสยาม เอเชียทีค ถ่ายรูปสถานที่สวยๆ ชมบรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา Riverside Carnival Cruise เป็นอีกเรือเจ้าพระยาบุฟเฟ่ต์แปลกใหม่ที่มาในธีมคาร์นิวัล เปลี่ยนบรรยากาศมาดูโฮสเท่ๆ ladyboy สวยๆ กับโชว์สุดอลังการกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ใครอยากมาล่องเรือแบบนี้ สอบถามได้ที่รักยิ้มทัวร์เลยค่ะ
Good like a holiday. Wrap me up, throw me in a sleigh. Give me one tonight, 'cause baby it's cold outside. Baby, you got me tripping on your skin is always soft. How your kiss is always.